บริษัทอารมณ์ดีฟาร์มจำกัด เติบโตมาจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปข้าวเพื่อสุขภาพ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2551 ใช้ชื่อสินค้าว่าข้าวอารมณ์ดี โดยมีแปลงปลูกข้าวและผักปลอดสารเป็นของตนเองบนเนื้อที่ 35 ไร่ และได้ขอการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ IFOAM แปลงปลูก 22 ไร่ สินค้ายุคแรกๆ มีเพียงข้าวฮางงอกเพียงอย่างเดียว ต่อมาได้มีการพัฒนาสินค้าใหม่เพิ่มมากขึ้น โดยวัตถุดิบข้าวเป็นวัตถุดิบหลัก และได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่คือ ข้าวกล้องเพาะงอกชงพร้อมดื่ม โดยทางแบรนด์มีความมุ่งมั่นที่จะสรรหานวัตกรรม พัฒนาสินค้าเกษตรไทย เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่รักสุขภาพ โดยสินค้าที่จำหน่าย อาทิเช่น ข้าวกล้องดอยเกษตรอินทรีย์ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้อง 3 กษัตริย์ ข้าวเบญจรัตน์ ข้าวฮางงอก ข้าวลืมผัว 3 สายพันธุ์ ข้าวลืมผัว ข้าวเหนียวดำ ข้าวหอมนิล ข้าวหอมมะลิแดง ข้าวหอมมะลิ จมูกข้าวกล้องงอกพร้อมชง รสโกโก้ และรสวานิลา กาแฟจมูกข้าวผสมคอลลาเจน จมูกข้าวกล้องเพาะงอก โจ๊กข้าวกล้องงอก 7 สายพันธุ์ รสเห็ดหอมและรสสาหร่าย นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ อีก อาทิเช่น เครื่องดื่มขิงผง กระเทียมบ่มดำ เป็นต้น ไม่เพียงแต่ตลาดในประเทศ แต่ยังขายไปถึงตลาดต่างประเทศ ได้แก่ อังกฤษ ยุโรป และสหรัฐ จุดขายคือความปลอดภัย คุณภาพของผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกที่ไร้สารเคมีตามมาตรฐานสากล จนเป็นที่ยอมรับของต่างประเทศ อารมณ์ดีฟาร์ม ออร์แกนิกมาตรฐานสากล